หอมข้าวคั่วหอมน้ำปลาร้านะครับ จักสิว่าอั่น คือหยังล่ะครับก็คืออันตำจั๊กจั่นนี่ล่ะ <laughs> อืม มันๆครับ
เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา
ได้ว่า
มาหยังล่ะเนี่ย
เกิดแก่เจ็บตายก็เป็นเรื่องธรรมชาติ
ซื้อจักจั่น
โอ้เอาจั๊กจั่นไปตำครับพี่น้อง หลายครับ นักร้องบ่เนี่ย
เอาใจถุงเดียวแล้วเนาะ
<laughs> ครับครับ นักร้องนักร้อง
คือมันก็บ่บินหนี
โอ้ยอย่าบอก
มันมันคือบ่บินครับ
อย่าบอกมันได้ จักหน่อยนกอะไรน้ำกลนแซวซ่าอันเดียว
อืม
อ่ะให้บักลาย
ครับเอามา
เดี๋ยวจับมือก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวจะลุก สองขีดห้าขีดสองขีดร้อยสองขีดร้อย เอาตืม เฮ็ดห้าสิบจ้า ร้อยห้าสิบบักลาย
ครับ
พอไหม
พ่อพ่อครับแล้วแต่ <laughs> สิให้ครับ
<laughs> แล้วแต่กี่แถมอีกก็ได้ครับสิ
ครับ <laughs> พ่อพ่อครับแล้วแต่สิแถมอีก นะครับ
โอ้เขาตื่นสายจ้าเขาตื่นสายจ้าจักการตื่นสาย
สื่อจักจั่นครับอยู่ตลาดเช้า ตลาดเช้าอำนาจครับ
ที่นูนก็เบิดแล้ว
โอ้ ผมน่าแตก ตำจั๊กจั่น
ใส่มะม่วง
ใส่บักม่วงแซ่บๆโดดมือเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู้ขู่สู้คนครับ เมื่อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับกับบ่าวเชนเชนโซยชาแนลครับผม มาครับพี่น้องเมื่อนี้บ่าวเชนได้เมนูนักร้องนะครับพี่น้อง <laughs> ตำจั๊กจั่นนะครับใส่บักม่วง เบิ่งครับพี่น้อง แม่น้องลูกกี้เฮ็ดสู้กินมื้อเนี่ย กินแก้มผักสดนี่แหละครับพี่น้องสลัดขาดบ่ได้ครับบ่าวเชนมัก นะครับ มะระขี้นกบักเขือถั่วพูนะครับแตงกวา กัดลูกโดดเสน้ำครับพี่น้อง นี่ เบิ่งครับอันนี้ บ่ได้ อ่าจงไว้นะครับนี่บ่ได้ตำนี่ครับยังเป็นโตอยู่ ขัวแล้วนะครับพี่น้องยังตำนะครับสุกแล้ว มาครับมาแซ่บๆน้ำบ่าวเชนตำใส่บกม่วงเปรี้ยวๆใส่ข้าวคั่ว หอมๆจักหน่อยนะครับ หลายหม่องหลายบอนกะ คือสิเฮ็ดคือกันเนาะครับพี่น้องหลายคนกะอาจสิกิน บางคนก็บ่กิน <laughs> เอากะ เบิ่งบ่าวเชนกินครับมื้อนี้จักสิแซ่บหรือบ่ล่ะ <laughs> คิดอยากก็คือสิแซ่บอยู่ดอกครับพี่น้อง อืม อืม หวานก้อยกับปอมครับ หอมห่วยๆครับพี่น้อง ข้าวเหนียวคุยครับใหญ่ๆเนี่ย มันจังคัก อืม ไปพ้ออยู่ตลาดเช้าครับพี่น้อง พ้ออยู่ตลาดเช้า คิดอยากพอดี ครั้งแรกของปีครับได้กินเนี่ย ห่อใส่ผัก นัวๆเปรี้ยวๆหอมข้าวคั่วหอมน้ำปลาร้านะครับ จักสิว่าอั่น คือหยังล่ะครับก็คืออันตำจั๊กจั่นนี่ล่ะ <laughs> อืม มันๆครับ โอ้ลมเย็นว่อยๆบัด กินอยู่ใต้ห่มม่วงครับแดดก็ส่องตาจักหน่อย เข้าตาไว้มันเลือไว้ <laughs> อืม คักคักคัก ฟังเสียงนกเสียงไก่ไปน้ำครับ บรรยากาศอยู่ทงอยู่ทา อืม เปรี้ยว โบ้สวงวะ ตำใส่บะม่วงเปรี้ยวๆ เผ็ดๆจักหน่อย อืม มันดีขนาด เมนูเข่าเบิดกล้อง <laughs> อืม เกือบเบิดกล้อง โอ้อยู่แล้วครับพี่น้อง เอาไว้ถ้าจำจักหน่อย นี่ครับแซ่บสุดยอดครับ ครั้งแรกของปีนะครับพี่น้อง ตำจั๊กจั่น <laughs> ใส่บักม่วงเปรี้ยวๆกินไปกินมา สมไปเรื่อยครับเปรี้ยวไปเรื่อย ใส่บักม่วงหลายผดคือครับ บักม่วงสองหน่วย อุ้ย สุดยอดสวงหวะเลยครับ กินกับผักสดแซ่บๆโลด เอามื้อนี้บ่าวเช่นได้อาหารอีสานบ้านเฮาเนี่ยครับมาฝากต้อน พี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่ สำหรับคลิปนี้บ่าวเช่นเสียไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ เมื่อวานนี่ก็กินก้อยกุ้งมื้อนี้กินตำจั๊กจั่นนะครับ เข้าไปติดตามรับชมเบิ่งครับพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่คอยสนับสนุนคอยให้กำลังใจ เติมกำลังใจให้บ่าวเช่นเรื่อยมานะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ขอให้สุขสม ร่ำรวยสำเร็จรุ่งเรือง ยิ่งยิ่งขึ้นไปครับผมสวัสดีครับ